สวัสดีค่ะ บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบหก ตรงกับวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้า Natchaya Visuthisak รหัส สามศูนย์สี่ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena mā sotthi. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหัตตา ภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยภุยเยนะสนิปติตาหุนติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนนังสุทาวาสกายิกานังเทวานัง เอตถาโหสิอยังโขภควา สเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหัตตา ภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยภุยเยนะสนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปัสสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคถาภาเสยามาติ อัตโขภควา อัตโขตาเทวตาเสยธาปินามะภรวาปุริโสสมัจจิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสมิเชยะ เอวเมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอถังสุเอกมันตังทิตาโค เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหาอิมังธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตตะภิกขโวสมาทาหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุ สารถีวะเนตานิคเหตวาอินทิยานิลักขันติปติตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาชิเชตวาคีรังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายะภูมิงปหายมนุสังเทหัง เทวกายังปริเปรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุยเยนะภิกขเวทัสสุ โลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาหุนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุหติตัมมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตา อเหสุงสยธาปิมยหังเอตริเยปิเตภิกขเว ภวิสันติอนาคตมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาภวิสันติสยธาปิมยังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเททิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาสถาทุกัง มนากิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกสามิยถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคาพรังปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวสารีนาโลมหังสาพิสัมพุโน โอทาตมนัสสา สุทธาวิปัสสนมนาวินดาพินโยปัญจสเตยตวาวเนกปิดวัตเวตโตมันตยิสัทธาสวเกสรเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตระหุยานามนุสานาทัสนังอเปเกสตามัทธขุงสหัสสังอัตถสตริงสตังเอเกสหัสสานังมนุสานามัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาพยาหงตันจัสสพังอภิญญายาววกิตวนาจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสวเกสรเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยวหังกิตายิสามิคิริหินุปปโสสัตตาสหัสสาวยขาคุมากปิลวัตวายที่มันโตจุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงวันนังชสหัสสาหิมวตายขานานันตวนิโนที่มันโตจุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุง ภิกขุนังสมิงติงวันนัง สาตาคิลาติสหัสสายขานานันตวนิโน ชาสหัสสาหิมวตายขานานันตวนิโนที่มันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงวันนางสาตากิลาติสหัสสายขานานันตวนิโนที่มันโตจุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงวันนางอิเจเตโสระสหัสสายขานานันตวนิโนที่มันโตจุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงวันนางเวสามิตาปัญจสตายขานานันตวนิโนที่มันโตจุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงวันนาง กุมพิโรราชาขหิโกเวเวปุลัสสานิเวสนังพินโยนังสตาสหัสสังยขานังปิยุปาสติกุมพิโรราชาขหิโกโสภคสมิติงวันนังปุริมันจทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติคันธพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวนทนามามหาภรา อิทิมันโตจุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงวันนังทักขินันจทิสังราชาวิรุปวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะวนทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงวันนังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงวันนังอุตตรัญจทิสังราชากุโรตปสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะวนทนามามหาปราอิทิมันโตจุติมันโตนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงวันนัง ปุริมัทธิสังทัตตระโถทักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุวิโรตุรังทิสันจันตโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาทันตรมานาทั้งสุวเนกปิตวัฏเว เตสังวานาวิโนทัสสาอาคูวัญชนิกาสถามายากุเวนทุเวกันทุเวภูจวิปุโตสหะ จันทโนกามเสโถจักกินุมันทุนิมันทุจปนาโทโอปมัญโยจาเทวสุโตจะมาตริจิตาเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมพโรสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโน คันธภาสหราชุพิโมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงวันนังอัฏฐาคูนามภาษานาคาเวสาราสหจัจกากัน กัมพสัสสะตราอาคูปยาคาสหยาติพิยามุนาตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปะคสมิติงวันนัง เยนาคาราเชสหสารันติทิปาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเต วนามัชฌปตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคะ ราชานมาสีสุปนโตเขมมากาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวายันตา นาคาสุปนาสารนมังกังสุปตังจิตตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเต อิทิมันโตยสัสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปัจจิติสุจิติจาปหาราโทนมุจีสหสตันจะภริปุตานังสเพเวโรจนามกาสนหิตวาภริงเสนัง ราหุพันธมุปาขมุงสมโยธานิพัทธันเตภิกุนังสมิงติงวันนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสเพนนันตาวนิโนทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงวันนัง เวนตูจะเทวาสหรีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนางวสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนนันตาวนิโนทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงวันนัง อัฏฐาคู สหภูเทวาชลักมขิสิราริวาริวิตาอาริตกาจาโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนจกาสุเรยลุจิราอาคูอาคูวาโสเนสิโนสเสเตทัสทากายาสพินนันตาวนิโนทิมันโตจุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงวันนัง สมานามหาสมานามนุสามนุสุตตมาขิตาปทุสิกาอาคูอาคูนโมปทุสิกาอัฏฐาคูหริโยเทวาเยจานุตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโน ทเสเตทัสทากายาสพินนันตาวนิโน อิทิมันโตจุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงวันนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหารกชามิสกาจยสัสสิโนทนายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตทัสทากายาสพินนันตาวนิโนทิมันโตจุติมันโตนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงหุนัง เขมยาดุสิตายามากัตตกาจยสัสสิโน สัมพิกตารามสิทธาโชตินามาจะอาสวา นิมมานติโนอาคูอถาคูปรนิมิตาทเสเตทัสทากายาสพินานันตาวนิโนทิมันโตจุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงวนัง สเถเตเทวนิกายาสพินานันตาวนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยจะทิสาสหปวุฒตากิมัคขีลังโอคาตินนมนาสวัง ทักเขโมคะตรังนาคังจันทังวะสิตาติตังสพัมมาปรมปรมโตจะพุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนัง สหัสสะพมโรกานังมหาพัมมาพิติตติ อุปปันโนจุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสราอาคูปันเจกะวะสวัตติโน เตสัญจมัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพภิกันเต สินเทเทเวสพมเกมระเสนาภิกามิปัสสะกันหสามันทิยังเอถาคันหถะพันธะรากินพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเรถามาโว มุจจิตะโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนาอเปสยิปนินาตระมาหัจจะสรังกตวานเพระวังยถาภูสโกเมโคธนายันโตสวิสุโกตถาโตปัจจุทาวติ สังกุตโตสยังวเส ตัญจะสพังอภิญญายะวะปกิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสวเกสรเนระเตมระเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะอตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังวีตลาเคหิปกามุง เนสังโลวัมปิอิจยุงสเพวิสตะสังฆามาพยาคีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตตาติ บทสวดจุลชัยยปรกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวา นารายปรเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสพัมมะชัยปสิทธิภวันตุเต ชัยชัยธรณิธรณิอุทธิอุทธินัตถินาทีชัยชัยคาคนรตนลนิไซนิไลไซเสนามิรุราชพลนาชีชัยชัยคัมภีรสมพีนาเคนทนาคีปีศาจพุตการีชัยชัยทุนิมิตาโรคีชัยชัยสิงคีสุธาธานมุขชา ชัยชัยวรุณมุขสัตตาชัยชัยจำปาทินาคะกุระคันโทชัยชัยชัชคนนตุรงสุการะผู้ชงสีหพยคาทีปาชัยชัยวรุณมุขยาตาชิตาชิตะเสนารีปุณสุทธินรดี ชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยชัยธรณีสันตินสทาชัยชัยมังกระรัญญาภวเคชัยชัยวรุณยะเขชัยชัยรักเสสุรพุชเตชา ชัยชัยพรหมเมนทคนาชัยชัยราชาธิราชสัจชัยชัยชัยปัทวิงสพังชัยชัยอรหันตาปัญเจกพุทธสาวัง ชัยชัยมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยชัยพรหมาสุรโคชัยชัยนาโควิรุณโกวิรูปโขปัจจันทิมารวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะ อคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตรัตโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตะ สิทธิตาปัสสะอัฏฐาอัทโย อิสิโน สาวกาสภาชยราโมภวันตุเต ชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชัยกัง เอเตนะชยเตเชนะชยโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคารัง ชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมารัสสัจจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาพัมมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมารัสสัจจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมารัสสัจจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมารัสสัจจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมารัสสัจจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมารัสสัจจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามุเรสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุ ชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทัพพิโปคะเรอภิเสเกสภพุทธานังคปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังครังสุปปะตังสุติตังสุขโนสุมุตโตจาสุถังพัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวจากัมมังปทักขินังปทักขินังนโมกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรปันตเถปทักขิเน เตอัตถรธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหทาสหสัพเพหิยาติภิ สุนันตุพลโตเยเทวอสมิงท่าเนอธิตตา ทีคายุกาสทาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพทา ลักขันตุสัพพะตตานังลักขันตุชินะสาสนัง ยากาจิปตนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรถา อุตตการเรปวัสสันตุวสังวสาวราหกา โลคาจุปัทวาเตสังวินิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติ เชตวเนอนากะ ปิติกัสสะอาราเมตถโขภควาภิกขุมันเตสีภิกขโวติภัตตันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทะโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังอทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขารานิจาติตังตถาคโตอภิสัมพุจติอภิสเมติอภิสัมพุจตวาอภิสเมตวาอคิคติเทเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวารติวิภัชติอุตตนิกโรติสเพสังขารานิจาติอุปทาวา ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุขาติตังตถาคโตอภิสัมพุจติอภิสเมติอภิสัมพุจตวาอภิสเมตวา อคิคติเทสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวารติวิภัชติอุตตานิกโรติสเพสังขาราทุขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพธรรมานัตตาติตังตถาคโต อภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชตวา อภิสเมตวา อคิคติ เทเสติ ปัญญเปติ ปตเปติ วิ วิวรติ วิภาชติ ตานิกโรติ สเพธัมมานัตตาติ อิทัมโวจะภควา อัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังพิทันนุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปลอตีตังนานวาคะเมยยนปติกังเขนาคตังบุคคลไม่ตามความคิดสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาทีตัมปหินันตังตัปปันตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตตตตวิปัสสติสังหิลังอุปอสังกัปอสังกุปังตังวิธามนุปริโยเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวกิจจมาตปังโกชัญญานมรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผันเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีมากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตามตันติตังตังเวภัทเทกรโตติสันโตขิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัญจเวคขณะแปล สัพเพสังขารานิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราไม่ว่าเราว่าตัวตัวตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมเยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมเยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะคนที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนขันปราศจากวิญญาณ อุทโธอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเทสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กริงขรังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน อนิจถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปจิตตวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสะโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริงสุจามริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเทวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสรังธัมมังสัพเพหิภัตเตหิกตังปุญญังโนนุโมตันตุอุณสุนันตุพลโตเยเทวาอสมิงทาเนคิตาทีคายุกาสทาหุนตุสุขิตาหุนตุทุขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาหุนตุทุขาปมุญจันตุสเพยาติกาสุขิตาหุนตุทุขาปมุญจันตุสเพยอายาติกาสุขิตาหุนตุทุขาปมุญจันตุสเพปิสาสเพยขาสเพปิตาสุขิตาหุนตุทุขาปมุญจันตุสเพอาจาริยุปัจจายะสุขิตาหุนตุทุขาปมุญจันตุสเพสักขตาสุขิตาหุนตุทุขาปมุญจันตุสเพเทวาสุขิตาหุนตุทุขาปมุญจันตุสเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควา ปฏิทนคถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรพุทธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุภุชิตาโสถิงกรนเตทาวิหารมันทะเลเทราจะมชานวกาจะภิกขโวสรามิกาธนปติอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัปปนะภูตาสุขิตาภวันตุเตชราภุชาเยปิ จะอันทสัมภวาสังเสจชาตะทโวปปติกานิยานิกังธรรมวรังปจิตเตสเพปิทุกขสกโรตุสังขยังทัตุจิรังสตังธรรมโมธรรมตราจปุครา สังโฆตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอเมรกตุสัทธัมโมสเพปิธรรมจริโนวุทิงสปาปโยยมะธเมริยปเวทิเตปสันนาหุนตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตอาการเรเทโวปวัสตุวุฒิภาวายะสตนังสมิทังเมตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตชังนิจังรักขันติตุตกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปัจชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคถาบทส่งเทวดา ทุกขปตาจนิทุขาพยปตาจนิพยาสุขปตาจนิโสกาหุนตุสเพปิปานิโน เอตาวจาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสเพเทวามโนทันตุสัพพสัพปติสิทธิยาทานังทัทันตุสทายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตุชัชชันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาหุนตุสพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุติหุนตุนิรันตรังหุนตุสพังสุมังคารัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสุติหุนตุนิรันตรังหุนตุสพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุติหุนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปตตาปัญจกยังพระรังหันตานันจเตชนะละขังพุทธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตตามเจยังพระรังหันตานันจเตชนะละขังพุทธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปตตามเจยังพระรังหันตานันจเตชนะละขังพุทธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตตามเจยังพระรังหันตานันจเตชนะละขังพุทธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปตตามเจยังพระรังหันตานันจเตชนะละขังพุทธมิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาพระปตตามปัญจยังพระรังหันตานันจเตชนะละขังพุทธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครอง และผู้บูชาทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ